สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย พี่น้องขา มาเบิง มาเบิง มาวันนี้ อากาศที่ฝรั่งเศสร้อน ผักคะน้าเคนวราพรออกดอก ยอดมันงาม อวบ อวบมากเลยค่ะทุกคน โถโถ เพีย ป๊าด เอาไปเป็น เอาไปลวกแท้ ยังกับยอดคะน้าเลย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยววราพรสิตัดทุกคน นี่ ยอดนี่แบบเด็ดเปาะ เด็ดเปาะเลยนะ นี่ จะเด็ดให้ทุกคนดูเนาะ นี่ โอ้โห เนี่ย ตัดเลย ตรงนี้เอาข้างใต้ไว้เนาะ นี่ มันยอดอ่อนมากเลย โอ้ เด็ดเปาะเลยค่ะ เบิ่งดูนี่ นี่ ยังกับก้านคะน้าเลยค่ะ น่ากินมากเลย อุ้ย อุ้ย เด็ดเลย อึ๊บ อ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดค่ะทุกคน คือสุดยอดในการเด็ดผัก <laughs> โอ้โห นี่ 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 ยังไม่เคยกินนะ ไอ้ยอดอ่อนๆ แบบเนี้ย เอาไปผัดหรือลวกกับน้ำจิ้มคงจะอร่อยนะทุกคนนะ นี่ น่ากินมากเลย นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อุบบาด อ่อนอวยสวยไหมพี่น้อง มึงดูค่ะ ยอดแม่ ทุกคนดูสิ ใกล้ๆ ป๊าดโถ ยอดผักแม่คืองามแท้ วราพรเด็ดเนี่ย เหมือนผัก เหมือนยอดผักที่ไปเก็บเอาที่ท้องทุ่งของฝรั่งเศสนะทุกคน เนี่ย โอ้ย งามค่ะ ทุกคนค่ะ งามมากเลย เนี่ย ใบมันอ่อนๆ เนี่ยวางไว้ก่อนเนาะ เนี่ย ใบอ่อนๆ นี่เสีย เอาไปผัดใส่ไข่นะทุกคน เอาไปใส่ราดหน้าก็อร่อยนะเนี่ย บ่มีแมลงจักโตเลย <gasps> ผักปลอดสาร บูบาโถ ทุกคนขา สะออนนี่นี่ เนี่ย สะออนมากเนี่ย เนี่ย บางคนชอบเอาไปผัดกินได้นี่ แต่ไม่ได้มาดูอาทิตย์หนึ่ง มันยาว แบบยาวมากเลย เดี๋ยวเอาใบมันด้วย ที่จริงอ่ะ เขาเก็บตั้งแต่ทางใต้มันเพียไป แต่เดี๋ยวเรามาเก็บเอาอ่อนมันเลยก็ได้ นี่ อ่อนๆ นี่สิ ไปเลย เอากรรไกรมาตัดอันอ่อนๆ มัน เนี่ย เอาไปผัด เพราะอยากจะให้ตรงนี้มันแตกขึ้นมาใหม่ เห็นเขาจะค่อยๆ ลิเก็บไปนะ แต่เราไม่ลิ เราจะเอาใบอ่อนมันไปผัดวันนี้ สุดยอด ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะทุกคนนะ หน้าร้อนปีที่แล้ว งามโพด งามโพด งามโพ อันนี้เอาไปปั่นเป็นน้ำสมูทตี้ก็ได้ วิตามินสูงค่ะทุกคน ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว สวนมาขุดดินไว้ซื่อๆ ก็ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่ ยังบ่ทันปลูกอะไรเลย ได้แล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ งามโพดค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ งามโพด งามโพ